สำบายดีค่ะพี่น้องปองปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ เอฟ ซี ของหมอลำเสียงวิหกนกพงศกร เอฟ ซี ของอิหล่าน้อยอ๊ะอายสกุณพรเสียงวิหก เอฟ ซี ของคุณย่ากับมาแล้ว Channel ก่อนสิไปสิมากะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้คุณย่าเนี่ยเนาะค่ะเนาะ หลานน้อยไข้พี่น้อง ด้วยสาเหตุต่อมทอนซิลอักเสบ ไข้มันกลางเว็นมันก็สิไข้เนี่ยตกกลางคืนมากก็สิไข้สองสองคืนแล้วเนาะเนาะที่ไข้เนาะ ช่วงเช้ามาก็ไข้แน่ แล้วก็ เมื่อคืนนี้อีหลา บ่สามารถสิร้องเพลงได้เลยพี่น้องตามที่คุณย่าอัปเดตไปตั้งแต่ตอนคลิปที่แล้วเนาะค่ะเนาะคลิปเช้าๆพุ่น สวยๆมาคุณย่าก็เลย มี อัปเดตจากพ่อจ๋าว่า ยามมื้อเช้ามาอีหลาไข้แน่ <laughs> คิงคิงเย็นลง แต่ ด้วยความที่เป็นไข้แล้วถ้าถ้ามันอักเสบอ่ะ มันต้องถึงขั้นกับฉีดยาพ่อกำลังออมไปฉีดยาอยู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ แต่แต่คุณย่าเข้าใจว่าถ้าคนอื่นสิพาไปอ่ะ ด้วยความกลัว ด้วยความไม่มีความอบอุ่นในหัวใจ อยากให้พ่อจ๋าไปนำ คุณยายอยากให้พ่อจ๋าเป็นคนพาไปเองเนาะค่ะเนาะหลายๆคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าให้พ่อจ๋าพาไปหรือคนอื่นกล่อมแล้วย่ากล่อมป้าอ้อยกล่อม ย่าทุกย่ากล่อมหมดแล้ว หมีก็กล่อมแล้วป้าอ้อยก็กล่อมแล้ว ย่านุก็กล่อมแล้ว บ่มีผู้ใดสามารถที่เอาอีหลา ไปได้ แต่เมื่อเช้าได้คุยเห็นคุยกับพ่อจ๋าแล้วนะคะว่า ถ้าฉีดตูดหนูจะยอม คุณย่าเชื่อว่าตอนนี้อีหลาน่าสิถึงมือหมอรอบสองแล้ว หวังว่าอีหลาคงสิยอมให้หมอ ฉีดยาให้จักหน่อยเนาะลูกเนาะเพราะว่ามันไข้สูงอ่ะแล้วหนูก็ต้อง ต้องอยู่นอกบ้านประจำ ต้องอยู่กับอากาศที่มัน แปรปรวนตลอด ความ ความร่างกายก็ แล้วมาใส่เสียง ใส่เสียงนี่แค่เมื่อคืนนี่แค่อีหล่าคุณยามีภาพน้อยๆที่อีหล่าออกมาขอโทษ เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะบ่สามารถสิสิ สิร้องเพลงได้เสียงน้องยังสั่นเครือ จากพิษไข้เมื่อคืนนี่ไข้สูงแฮงพี่น้องจนบ่สามารถสิ น่าสิสูงกว่าคืนที่แล้วอะ ตามที่คุณย่าว่าไว้ล่ะคือพอพอมันมันอักเสบข้างในอะพี่น้องมันก็จะตีพิษขึ้นมา พอได้ยาจักหน่อยมันก็สิ drop ลงไปในมันก็สิเหมือนจะดีขึ้น แต่ดูท่าทางแล้วอีหล่าเริ่มเริ่มเริ่มอิดโรยละเริ่มเริ่มสิ สิโรยๆให้เฮาเห็นแล้วเริ่มจะ จะมีความอ่อนอ่อนเพลียออกมาให้เห็นเนาะค่ะเนาะ ก็หวังว่าอีหล่าคงสิไป ฉีดยุกฉีดยาให้มันให้มันส่วงมันเซาเนาะลูกเนาะกลัวก็ต้องยอมเพราะว่าฉีดวัคซีนก็เจ็บทอวัคซีนนั่นแหละลูก ไม่ไม่เจ็บมากหรอก หวังว่าพ่อจ๋าคงสิพาอีหล่าไปเองเนาะค่ะเนาะเพราะว่าคนอื่นน่าจะเอาบ่อยู่ <laughs> อีกอย่างถ้าไปกับพ่อจ๋าอีหล่าก็สิอุ่นใจ ด้วยความที่ที่ ที่อุ่นใจแหละที่รักพ่อจ๋านั่นแหละคนอื่นก็รักอยู่แต่ไม่มีความอุ่นใจเท่าพ่อจ๋าพาไป พ่อจ๋าก็เจียดเวลาจักหน่อยเนาะค่ะเนาะพาอีหล่าไปจักหน่อย แต่พ่อจ๋าก็ไข้ ก็ให้พ่อจ๋าก็ฉีดนำกันแล้วแล้วแฮงแต่สิดีคักเด้อค่ะถ้าพ่อจ๋าก็ไข้ค่ะเมื่อคืนนี่ น่าจะติดจากอีหล่าหรือ คนคนในขณะที่คุณย่าเว้าไปแล้วเนาะค่ะเนาะหลายคนก็ไม่สบายเสียงขึ้นมาร้องเพลงรู้เลยหมูหยองมั่ง ลุงเอกนี่ ไข้แน่แล้วล่ะลุงเอกเลยเป็นหลายมือแล้ว เอ่อ ย่าพัดคุณย่าก็เห็นเสียงเสียงออกจะแหบแหบปกติเสียงแหบอยู่แล้วแต่แหบ แหบผิดปกตินะคะที่ร้องเพลงเมื่อคืนนี่ก็รู้สึกว่า ผิดปกติแน่อยู่ก็น่าจะ ด้วยความที่ต้องอยู่ในในสถานการณ์ใกล้ๆกันใกล้กันน่าสิติดจากนำกัน ก็ขอให้ดูแลสุขภาพกันสุขุสุขคนเนาะค่ะเนาะโดยเฉพาะอีหลาน้อย กลางวันหนูก็ต้องนอนพักผ่อนเด้อลูกอย่าฟ้าวเล่นโลดโผนเด้อลูกเด้อร่างกายหนูคุณย่าเชื่อว่าร่างกายอ่อนแอแล้วล่ะ ร่างกายต้องการพักผ่อนอย่างแฮง ถ้าเป็นไปได้ก็กินข้าวแล้วหลับ ยาวเลยถ้ามื้อแลงถ้าร้องบ่ได้ก็ พี่น้องให้เฮาเข้าใจไม่มีใครมา มาว่าหนูสักคำลูกหนูไม่ต้องเป็นห่วง มีแต่คุณมีแต่ย่าๆมีแต่แม่ๆเป็นห่วงอีหล่าที่สุดเลยทุกคนเป็นห่วงหนูหนูไม่ร้องก็ไม่เป็นไรมีคนในวงเพิ่นร้องได้อยู่ลูกบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังถึงจะซื้อกลุ่มปิดเข้าไปเราก็เข้าใจไม่เป็นไรลูก ให้อีหล่าหาย ดีเป็นพ่อคือคือเราไม่ได้ ไม่ได้เสียดายตังค์ที่ ที่ซื้อเข้าไปดู คณะหมอลำเสียงวิหคลูกไม่เราไม่เสียดายตังค์ แต่เราเป็นห่วงอีหล่าที่สุดคุณย่าเข้าใจว่าคิดคือคุณย่าเบิดทุกคน คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ทุกคนเลยว่าไม่มีใครโวยวายจักคน ไม่มีใครว่าอะไรหนูเลยหนูบ่ต้องบ่ต้องกังวลนะลูกนะไม่ต้องกังวล ทุกคนเข้าใจแฮงแฮงเข้าใจมากเข้าใจหนูดีทุกคนนะลูกเด้อหนูบ่ต้องเป็นห่วงนะคะรักษาตัวเองให้มันหายขาดได้ก็ ก็ดีแต่ถ้ามันหายนิดๆหน่อยๆขึ้นมาบ่ร้องบ่ร้องเพลงแค่อีหล่าขึ้นมาย่างด้องด้องแดงแดงทั้งเวทีไม่ต้องร้องพวกเราก็ไม่ พวกเราก็ ยินดี บ่ต้องมาแต่เบ่งเสียงเพื่อสิเพื่อสิเพื่อสิรักษาหลอดเสียงให้อีหล่าซะก่อนเนาะลูกเนาะรักษาคอให้มันหายดีๆซะก่อนเนาะถ้าหนูค่อยยังชั่วถ้าหนูอยากออกมาหนูก็ไม่ต้องมามาร้องก็ได้แค่มาผ่านผ่านหน้าเฟรมให้ไทเฮาเห็นหรือไม่ก็ไม่ต้องขึ้นเลยแค่อธิบายมีภาพออกมาอธิบายให้เท่าไทเฮารู้พวกเราก็เข้าใจทุกอย่างเลยลูกขอให้อีหล่าและทุกคนที่กำลังบ่สบายใน เสียงวิหคหรือว่า เอฟ ซี ของเฮาทุกคนที่ที่กำลังบ่สบายเนาะค่ะเนาะสุผู้สุคนขอให้ หาย หายไวๆเด้อค่ะเด้อส่งกำลังใจไปให้ทุกลมหายใจ <laughs> ก็ว่าได้คุณยายเห็นคุณแม่แม่เพิ่นนั่นเนี่ยใจสิขาดนำอีหล่าพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะเบิ่งภาพที่อีหล่าออกมาขอโทษมาบอกให้เฮาจักหน่อยถ้าเราไม่บ่ถูโทษอีหล่าจักคำพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ตัวลูกคอยแทนบัน พี่น้องมาหลายเป็นอย่างมาพอนานะครับ ครับ
ค่ะ น้องอาอายสกุณาพรเสียงอีหกค่ะ
สดส่วนนะครับ
อีหลาขอโทษนะจ้ามื้อนี้อีหลาเป็นไข้ไข้ขึ้น ก็เลยร้องเพลงบ่ได้จ้า
ว่าเป็นอย่างอีพอลองแท่นหลายเพลงแล้วล่ะลูก <laughs> หนาวติ เอาพักผ่อนเด้อมือนี้เด้อ ลงหานไปกับไปพักผ่อนนะครับมือนี้พี่น้องมาให้กำลังใจหลายเธอพี่น้องในกลุ่มพร้อมนะครับกราบขอบพระคุณทุกความประความแพงนะครับที่มอบให้กับพ่อกับลูกนะครับผมแล้วก็บอสนุในค่ำคืนนี้ด้วยนะครับ
หายแล้วเหรอ หายแล้วเหรอพ่อว่าจะพาไป
ยังค่ะ
โอเควันนี้จะพาไปโรงพยาบาลกรุงเทพอุดร อ่า
หนูกลัว
ไม่ต้องกลัว พ่อตั้งใจแล้วจะพาไปโรงพยาบาลกรุงเทพอุดร
ไม่เอาอะ ไปคลินิก
ไปไหนก็เหมือนกันแต่ถ้าเราไปโรงพยาบาลเอกชนมันเขาก็ดูแลดีไงลูก
หนูอยากไปหนูอยากไป ฉีดแค่ด่างไม่อยาก
เนี่ยก็ลูก
หนูอยากไปฉีดแค่ด่าง
สิแค่ด่างอย่าง
เธอ
โอ้เขาว่าอันนี้ขนาดนั้นเขาจะตรวจละเอียดเลยเขาจะตรวจว่า จมูกคอ แฟนๆหายห่วงได้หรือยังลูก
อืมหายห่วงได้แล้วนะคะ
แม่แม่ แต่ว่าข้ามคิงมึงดู คิงก็เย็น เพื่อนสิไข่ยังมือแรง